โอ้ my god โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ยครับ map ผู้ประกอบการเรือนจำอย่างนั้นเหรอ หรือเรียกง่ายๆว่า map tycoon นั่นเอง
ไท คู
น้องๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โอแมนด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันในเกมดีกว่า let's go วู้ฮู้
มีมี
โอเคครับผมก็สวัสดีดัสเดี๋ยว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  ครูบาดีนี่คุณครูก็จะมาเป็นเจ้าของเรือนจำเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ <laughs> งั้นเอาเลยงั้นเรามาแข่งกันดีกว่าว่าเรือนจำใครจะใหญ่กว่าโอเคไหมครูบาดิ แต่ก่อนอื่นเลยคุณครูออกไปออกไปจิ้ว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 ออกไปไปไปเลยไปเฮ้ยน้องๆตอนนี้พี่โอแมนต้องแข่งการสร้างเรือนจำกับคุณครูบาดินะน้องๆว่าใครจะชนะช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยว่าใครชนะเออแต่พี่โอแมนว่าพี่โอแมนนี่เก่งกว่าครูบาดิแน่ๆยังไงก็ชนะเออโอ้ครูบาดิยังวิ่งไปไม่ถึงไหนเลย <laughs> โอเคงั้นขั้นตอนแรกพี่โอแมนต้องทำอะไรมั่งเนี่ยเออจะจึ๊บจะจึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องๆว่าใครจะชนะช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้ มีมี
มีสายพานอ๋อนี่ศูนย์บาทกิ้งนี่ไง โอ้นี่ก็คือเหมือน map tycoon ทั่วไปนะน้องๆเราก็ต้องสร้างพวกสายพานการผลิตอะไรอย่างนี้แล้วก็เก็บสตุ้งสตังแล้วก็เอามาสร้าง map นั่นเองนะจ๊ะปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมตังไม่ขึ้นนะอ๋อทำไมตังไม่ขึ้นนะแล้วจะเอาตังที่ไหนอ๋อเราต้องมากดตรงนี้นะอ่ะจึ๊บ ถ้ายิ่งเรากดเยอะเราก็จะได้ตังค์เยอะๆ <laughs> เฮ้ยมันไม่มีระบบ auto อ่ะโอ้โหยืนกดอย่างนี้มือหงิกกันพอดีสิใช่ไหมเพื่อนๆจึ๊บจึ๊บนี่โอ้โหเท่าไหร่แล้วนี่ไงเจ็ดสิบห้าบาทจึ๊บเหยียบปุ๊บเอาตังมาปึ๊บนี่เลย buy dropper นี่อันที่สอง <laughs> นี่ไงมาแล้วเราก็กดผลิตไป จึ๊บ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 โอ้โหนี่โอ้โห
Oh my god.
กดทั้งวันนี่มือบวมกันพอดีนะน้องๆถ้าน้องๆคนไหนอยากเล่น map นี้อ่ะพี่โอแมนจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะเข้ามาแล้วก็เข้ามาสนุกกันพาเพื่อนๆมาเล่นกันให้สนุกไปเลย <laughs> พี่โอแมนก็ยืนกดมาเป็นเวลาสิบกว่านาทีแล้วยังไปไม่ถึงไหนเลยเอ้ยป่านนี้คุณครูบาดีจะไปถึงไหนแล้วนะเออจึ๊บไปดูตังก่อนโอ้โหพันหกร้อยบาทจึ๊บ
มีมี
โอ้อันนี้สามพันห้างั้นพี่โอแมนสร้างอันนี้ก่อนแล้วกัน จึ๊บนี่โอ้เดี๋ยวก่อนนี่มาช่วยตรงนี้คลิกโอ้ถ้าเกิดเราทำเงินตรงนี้ก็คือจะไวนะแต่ตอนเนี้ยพี่โอแมนเอาตังไปซื้อพวก dropper มามันก็จะแบบว่า สร้างให้อัตโนมัติเลยน้องๆเห็นป่ะดูดิอะจึ๊บจึ๊บจึ๊บไหลมาเองอัตโนมัติแล้วก็มีที่พี่โอแมนคลิกตรงนี้ด้วยโอ้โห ฉันจะเป็น ผู้คุมที่มีเรือนจำใหญ่ที่สุดให้ได้เลยเดี๋ยวคำพูดมันคุ้นๆเหมือนวันพีซเลย เออตรงนี้ได้เก้าร้อยโอ้เนี่ยเห็นไหมพอเราสร้าง dropper เยอะๆตังก็จะขึ้นไวแต่ถ้าเกิดเรามาช่วยคลิกตรงเนี้ยมันก็จะไวกว่าเดิมไงล่ะ <laughs> นี่คลิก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  เฮ้ยตอนนี้พี่ OHMAN ซื้อคูณสองแล้วโอ้โหดูเงินพี่ OHMAN สิน้องๆมีหมื่นกว่าบาทแล้วจึ๊บเหยียบนี่ไปเลยนี่ไงจึ๊บจึ๊บสร้างกำแพงสร้างทุกอย่างสร้างทุกอย่างที่ขวางหน้าสร้างทุกอย่างที่อยากได้นั่นเองจึ๊บเหยียบไปเลยนี่ไงโอ้โหนี่สวัสดีท่านผู้คุมเฮ้ยคุณผบ.เรือนจำครับตอนนี้ให้รีบสร้างเรือนจำด่วนเลยก่อนที่นักโทษจะแหกคุกเฮ้ยไอ้จุ้ยได้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตหาตังค์แป๊บ <laughs> ไม่มีตังค์ <laughs> นี่อึ๊บนี่ มีเงินอยู่ เก้าพัน แล้วน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN ต้องซื้อชุดนักโทษก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวอ๋อปืนอ๋อมันคือปืนอ๋อคิดว่าชุดนักโทษนี่มีปืนแล้ว โอ้นี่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 นักโทษทุกคนอย่าออกมานะไม่งั้น OHMAN ยิงจริงๆด้วย <laughs> อย่าคิดว่า OHMAN ไม่เตือนนะเพราะว่าเตือนแล้ว นี่ไงปึ๊บนี่วิ่งมาเหยียบตังอีกอะจึ๊บนี่ไงเอ้ยคูณสองนี่มันก็เร็วเหมือนกันนั่นเนี่ยโอ้โห พี่ OHMAN เอารถมาแล้วแต่ว่าของคุณครูบาดิอยู่ไหนกันนะ นี้แน่ๆเลยอันเล็กๆอย่างนี้ต้องเป็นของคุณครูบาดิอยู่แล้วล่ะ <laughs> ไปดูหน่อยดีว่าคุณครูบาดิเป็นยังไงบ้างเอ้ยนั่นไงคุณครูบาดิว้าว นี่นะรถของเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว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 ฉันไม่ใช่คนแหกคุกไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 เดี๋ยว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 ไม่โดนอ่ะเออไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เห็นเป็นไรเลย โอ้ยเออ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  เออ ล้อเล่นหน่อยเดียวเอง นี่คนตำรวจ ว่ายังไงครับเอ่อนักโทษเราไปไหนหมดอ่ะอ๋อช่วงนี้ไม่มีคนทำความผิดครับก็เลยไม่มีนักโทษโอ้ยโอเคครับผม ไอ้ บังอาจไม่มีนักโทษได้ยังไงนี่ฮะ เอ้ยโมโหเหยียบให้หมดเหยียบให้หมดสร้างให้หมดนี่ไงร้านนี่ปุ๊บนี่สนามบาสมันต้องมีสองฝั่งสิ เออจึ๊บเหยียบไปให้หมดโอ้โหใหญ่โตมโหฬารแล้วล่ะน้องๆดูจึ๊บจึ๊บไม่อะไรให้สร้างนี่นี่นี่ฉันคือมหาเศรษฐี <laughs> เอ้ย น้องๆที่เข้ามาดูพี่ OHMAN ก็อย่าทำตามพี่ OHMAN นะค่อยๆเล่นไปก็ได้ไม่ต้อง เติมเงินเหมือนพี่ OHMAN ก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันหมดเยอะมากเลยต้องพันกว่า Robux แน่
Oh my god!
ไม่แน่ โอ้ยคุณครูไม่รอดแน่ๆละงานนี้ <laughs> จึ๊บนี่ซื้อให้หมดทุกอย่างเลยโอ้โห พี่ OHMAN ก็ทำแบบการเติมเงินเพราะว่าเป็นไกด์ให้น้องๆดูเผื่อแบบว่าถ้าเกิดเข้ามาเล่นแล้วจะได้เห็นว่าโอ้ถ้าเกิดเราสร้างเสร็จมันจะสวยขนาดไหนนะน้องๆนะไม่ต้องเติมขนาดนี้ค่อยๆเล่นก็ได้เหมือนกันยังไงล่ะ นี่เลยซื้ออะจึ๊บจึ๊บนี่โอ้โห นี่มันคือห้องคุกนี่นาเปิดก่อน เออจึ๊บ เฮ้ยนั่นแหละเปิดจึ๊บจึ๊บเข้ามาสร้างของให้นักโทษก่อนนี่ไงน้องๆก็อย่าทำผิดกันนะเพราะว่านี่คือห้องของอาชญากรยังไงล่ะ นี่คนทำไม่ดีก็ต้องได้เข้ามาอยู่ในนี้ถ้าเกิดน้องๆเป็นคนดีเอ้ย นี่ไงนักโทษคนแรกนี่แกอย่ามาทำหน้าอย่างนี้ใส่ฉันนะโอ้ขอโทษครับขอโทษครับนี่แฮ่เป็นไงล่ะเนี่ยแหละคนไม่ดีก็ต้องเป็นอย่างนี้ห้ามหนีออกไปเด็ดขาดเฮ้ยนักโทษแหกคุก นี่แหละนักโทษแหกคุกอย่าแหกคุก แกจะไปไหนเข้าไป ฉันบอกให้แกเข้าไปไงล่ะนี่แน่ฉันบอกให้แกเข้าไป นี่เห็นไหมน้องๆคนไม่ดีก็อย่างนี้แหละ เป็นไงมั่งทุกคนทำงานโอเคกันไหม โอ้โอ้โอโอเคครับ ดีมากที่จะไม่ตอบซะอีกนี่ นี่แน่นี่แน่ นี่ไปเดี๋ยวฉันสร้างตรงนี้ให้จึ๊บโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย ห้องนักโทษเหรอเปิดได้ไหมโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยทับประตูโอ้ยประตูทับฉัน เออนี่ ว้าว นี่มันห้องขัง SCP นี่นะ
Oh my god!
ดูสิใช่ตาสัญลักษณ์ SCP ไหมอ่ะน่ากลัวปิดก่อน เจอปิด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 ให้หมดเลยมันน่ากลัวเกินไปโห หรือว่าที่นี่จะเป็นที่คุมขัง SCP โอ้ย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 เออเออเออนักโทษที่โหดร้ายออกมาฆ่าฉันแล้วเออ
มีมี
เฮ้ยไหนเมื่อกี้นักโทษคนไหนทำฉันแกออกมาสิ เฮ้ย แกเหรอเฮ้ยใครด้วยนี่แน่นี่อุ้ยปิดประตูก่อน มันโหดร้ายมากเลย ที่นี่มีเสียงเหมือน SCP ดูดิมีป้ายองค์กร SCP ด้วยน้องๆนี่ เฮ้ยขึ้นไปดูชั้นบนดีกว่าโอ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยหรือว่าที่นี่มันไม่ใช่เรือนจำธรรมดามันเป็นเรือนจำที่เอาไว้เก็บพวก SCP นั่นเองเฮ้ยโอ้โหอะไรกันเนี่ยว้าวที่จอดเฮลิคอปเตอร์เอาละครูบาดิเสร็จฉันละ ไงอนุสรณ์ OHMAN ยังไงล่ะโอ้ไง super sniper นี่ปืนอะไรอะสลายอานุภาพเหรอ ว้าว นี่เลยเอาอันนี้ไปอีกจึ๊บ ครูบาดิแกต้องกลายเป็นน้ำแข็งแน่ๆเลย <laughs> เราไปรับครูบาดิกันดีกว่าน้องๆนะ โอเคไหม
มีมี
เอาละตอนนี้เราขี่เฮลิคอปเตอร์มาถึงบ้านของคุณครูบาดีแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูบาดียิงเราได้เลยคุณครูบาดีงั้นเรามาเห็นดีกันนี่แน่แกดูถูกฉันเกินไปแล้ว นี่แน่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 เอาได้ดาบอะไรนี่แน่แช่แข็งเลยฮ่าฮ่า เฮ้ยมาเลยไหน ไหนมีอะไรโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยบังอาจเอ้ยเอ้ยเอ้ยดาบโอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยเอ้ยจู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 เอ้ย เออเออ เตรียมของมาต้องเยอะแพ้ดาบเฉย ตอนนี้ มีนักโทษแหกคุกเป็นระดับชั้น SCP ฉันต้องขึ้นไปช่วยคุณครูบอดี้ใส่ชุดเกราะก่อนยึบหยิบ flare gun ขึ้นไปช่วยฮึบโอ้ยเหมือนคุณครูบอดี้สู้อยู่ในนี้เดี๋ยวเสียงเงียบไปแล้ว ว้าว พระเอกฮีโร่ของเราคุณครูบาดีอึบ อ่านักโทษฉันหายไปไหนหมดแล้วอ่ะอ๋อนี่ไง เอองั้นเหรอนี่ห้ามเออนี่แกเก่งมากใช่ไหมเฮ้ย นี่ไงคุณครูบาดีฉันมาช่วยแล้วเอ้ยไม่ได้การละคุณครูบาดีเอ้ยมันออกมาเต็มเลย มันคือนักโทษระดับ SCP นะคุณครูบาดีระวังตัวด้วย เอ้ยเออเออเออ เออ นี่คุณครูบาดีเดี๋ยวเราจะไปปล้นเรือนจำข้างหลังฉันเร็ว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 ปล้นเรือนจำสีเหลืองอุ้ยมันยิงมาแล้วเร็วต้องไปสู้กับพวกมันแล้วล่ะยิงขึ้นไปนี่แน่นี่แน่นี่แน่ฮ่าฮ่านี่แน่ยิงเข้าไปเลยนี่แน่นี่แน่ นี่นี่แน่นี่แน่ฮ่าฮ่าไงล่ะอุ้ยเขาปิดเลเซอร์ใส่แล้ว คุณครูบดีระวังรถชนมันกำลังไปเอารถแล้ว นี่ไงยิงรถพังเลย <laughs> เพื่อสะใจไหมคุณครูบดี <laughs> เฮ้ยออกมาไหนออกมาเลย มาผู้คุมสองคนทำอะไรก็ไม่ได้นี่ยิงผู้คุมเลยนี่แน่นี่แน่ มันเสกรถลงไปแล้วยิงรถให้พังนี่ไงรถพัง <laughs> รถมันพังไปแล้ว <laughs> เร็วคุณครูบาดีเร็ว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 เราต้องรีบไปจับโจรแล้วเร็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 วยิงมันเร็ว เฮ้ยเจ้าพวกโจรไม่รอดแน่นี่นะ จ้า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 นี่แน่โอ้จับได้หนึ่งคนแล้วเร็วๆเหลืออีกหนึ่งคน เฮ้ยมันจะหนีแล้ว เฮ้ย นี่แน่ฮ่าฮ่าโอ้ย เอ้ยเอ้ยรถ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 วิ่งเอง ว้าวเอ้ยแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ครูบาดีก็ไม่รอดหรอกเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ OHMAN ด้วยนะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ